สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับประจำวันพุธที่ 15 มีนาคมนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษฮานอยปกติเมื่อวานนี้ ทะโลโถทิมครับเนาะเป็นฮานอย วีไอพี ที่ยังเจาะนะครับเจาะแล้วเมื่อวานแตก3ตัวอีก เฉลี่ยแล้ว 2-3 วันที่ผ่านมาอย่างน้อยอ่ะ มีแตกนะครับมีแตก มีเด้งบนล่างมากนะครับก็ลองดูครับ3ฮานอยอันไหนเดินดีสุดก็น่าจะพอรู้นะครับ เนาะเมื่อวานออก4 7 4 7 7 2วันนี้เด่นสุดจับได้ชอบ1ครับวิ่งบนรุ่นล่าง1ครับ เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจตามครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ12ขอประทานโทษครับเด่นสุด9ในหอ ปกติ9อ๋อขอประทานโทษครับมองข้ามพอดีคิดฮานอยพิเศษฮานอยปกติไว้ ข้างกันถ้าขอ1ถูกแล้วครับนะ 14 16 17 67 46ฮะ มัด6เข้าไปครับมัด6เข้าไป7 6 6 7 100มัด6เข้าไป เนาะ3ตัวใครอยากแตกตรงเอา6ไปมัดนะครับ และเล่น3กลับ6กลับครับได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ